อย่างนี้นะครับ ปึ๊บนะฮะ มันก็จะ โค้งเลยเข้ากันเนี่ย อันนี้ผมทำใหญ่ไปนิดนึงนะครับถ้าท่านทำพอดีก็จะดีกว่านะครับเนี่ยฮะ ก็จะเป็นเดือยอย่างเงี้ยเข้าง่ายไหมครับเนี่ยสะดวกดีด้วยนะครับเนี่ยครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราพยายามนำ ความรู้มาเผยแพร่หรือว่าเผื่อให้ท่าน DIY เนี่ยไปทำงานกันวันนี้นะครับ เดิมทีที่เราทำเสากลมมาแล้วใช่ไหมฮะแล้วเราก็มี ซอร่องนะครับซอร่องเข้าไปวันนี้ผมมีการเข้ามุมเนี่ยฮะเพราะว่าผนังโค้งแล้วเข้ามุมเนี่ยฮะผนังทั้งหมดโค้งนะครับเนี่ยฮะโค้งโค้งบนโค้งล่างแต่จะเข้ากับเดือยที่เป็น ไม้ที่เป็นทรงกลมยังไงเนี่ยฮะเดี๋ยววันนี้มาทำกันเนี่ยฮะ แล้วเดี๋ยวท่านก็สามารถไปประยุกต์เป็นงานอื่นได้ด้วยเดี๋ยวไปตามดูในคลิปกันเลยครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับ แล้วก็เสาตัวนี้ขานะครับขา ตีกลมเสร็จแล้วมีลูกโดมิโนอันนี้ก็ใส่ผนังนะครับตอนนี้ ผนังเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับสุดท้ายผมจะทำแบบนี้นะครับเผื่อท่านที่ทำแล้วเป็นไอเดียไปนะครับเนี่ยฮะ อย่างนี้นะครับมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ขากลมแต่นะครับตรงนี้ มันเป็นเหลี่ยม ผมจะทำให้มันโค้งนะครับเพราะว่าพอโค้งเสร็จเดี๋ยวผมจะปาดตรงนี้เข้าไปตรงนี้แหละครับเป็นเทคนิคที่ ก็ผมอยู่โรงงานทำแต่มันเป็นเครื่องซ้อร่องที่ทันสมัยมาก แต่วันนี้ DIY เราเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะมาทำโชว์กันครับเอาละครับวันนี้ผมก็จะเอาดอก trimmer อันนี้มีจำหน่ายที่ไทยคอมพิวเตอร์ทุกอย่างนะครับไทยคอมพิวเตอร์ผมจะทำให้สมบูรณ์แบบเท่าที่จะทำได้ฮะลบมุมโค้งนะฮะ อันนี้ R 1/2 นะครับก็คือครึ่งนิ้วแล้วก็ส่วนดอกตีตั้งกัดตรงเนี่ยตรงนี้ผมมีนะคาบายเต็มหน้าด้วยนะเนี่ยคาบายจะเต็มหน้าเลยกดเข้าไปก็ได้จะขุดหรือจะกัดข้างก็ได้อันนี้22มิลนะครับ22มิลก็คือมันจะมีความหนาเนี่ยฮะเกินไม้มานิดนึงอันนี้20มิลข้างละมิลใช่ไหมฮะ แล้วก็ผมจะตีขอบตรงนี้นะครับให้โค้งโค้งมนอย่างนี้นะครับสองฝั่งนะครับครับแต่ถ้าจะเอา R ครึ่งวงกลมเนี่ยอันนี้ R 3/4 ซึ่งอยู่ในกล่องนะครับเนี่ยฮะพอดีเลยตี2ทีไปครึ่งวงกลมเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ถอดจากตัวนี้ออกมาเลยนะครับ trimmer แล้วเราก็มาติดตั้งหงายท้องได้ฮะติดตั้งหรือว่าจะเป็นแบบนี้ได้ทั้งนั้นอันนี้เป็น trimmer นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนดอกมาเป็นดอกกัดโค้งครับ ไป ครับก็จะได้เป็นอย่างนี้แต่อันนี้ผมตีโค้ง2อันด้านบนตัวนี้เป็นด้านสันผมจะให้แบนๆและด้านโค้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา จบตรงนี้ก่อนนะครับครับเดี๋ยวผมก็มาทำ jig โดยใช้ดอก trimmer ตัวนี้ตัว trimmer อันนี้หน้าเต็มขบายครับผมก็กดลงไปเลยนะครับทำ jig ชน stop หัวท้ายอย่างเงี้ย ตัวนี้มันเป็นดอก trimmer ที่ลักษณะ ลากสไลด์ได้กดได้ตัวนี้ดีนะครับตัวนี้มีเสื้อ ก็เป็นของเจม่านะครับโฆษณาขายของไปด้วยราคาย่อมเยาวมากๆนะครับมีเสื้อตัวเป็นมือจับให้ด้วยครับ ครับ jig แล้วก็ทำตัวนี้พอดีเห็นไหมอันนี้เราก็ใส่เข้าไป ในไม้ของเราพอดีนะครับ แต่เดี๋ยวดีฮะบางทีมันหน้าสัมผัสโค้งๆเราก็ใช้ hair screw wood clamp ตัวนี้ผมมีจำหน่ายนะ เนี่ยล็อก ปุ๊บ ฮะก็จะเป็นแบบนี้โค้งอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เนี่ยฮะ โค้งมันก็จะเข้ากันเลยฮะง่ายอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมทำยาวไปนิดนึงนะครับจริงๆมันถ้าใครทำด้วยพอดีพอดีเงี้ยฮะ ก็จะออกมาโค้งเงี้ยเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งสำหรับการเข้าไม้ขาโค้งครับทีนี้ถ้าเราลองใส่เดือยฮะ โดมิโนนะครับปุ๊บ อย่างนี้นะครับ ปุ๊บนะฮะ มันก็จะ โค้งเลยเข้ากันเนี่ย อันนี้ผมทำใหญ่ไปนิดนึงนะครับถ้าท่านทำพอดีก็จะดีกว่านะครับเนี่ยฮะ ก็จะเป็นเดือยอย่างเงี้ยเข้าง่ายไหมครับเนี่ยสะดวกดีด้วยนะครับเนี่ยครับ ทีนี้ตรงนี้ผมจะทำเป็นโค้งข้างในโค้งสองด้านนะครับของหัวของท้ายแต่ด้านบนนะครับด้านบนผมจะเอาเป็นตรงนะครับตรงนี้ตรง แต่ข้างล่างโค้งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเซาะโค้งล่างแล้วเปิดบนทิ้งเลยนะครับเพราะจะข้างบนจะเอาเป็นแบนๆของตัวกดลงไปแล้วก็ตัวนี้เขาจะมีคาบายเต็มหน้าเห็นไหมตัวนี้ ก็คือผมกดกินลงไปเลยครับกดกินลงไปแล้วก็ กดกดกดแล้วลากอย่างได้เพราะว่าคาบายเต็มหน้าก็ดีไปอย่างนะครับเผื่อตรงนี้มันมีประโยชน์นะครับคาบายเต็มหน้าไปอันนี้ปรับรอบได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลูดได้ครับ เนี่ยครับกดลากลูดนี่ฮะ เห็นไหมฮะเนี่ย ข้างล่างโค้งข้างบนตรง การตั้งแล้วแต่ท่านตั้งนะครับอันนี้ผมตั้งเนี่ยครับ ก็เอาไปขัดนิดนึงนะฮะเห็นไหม อันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเผื่อช่วยท่านได้นะครับสำหรับขออนุญาตขายเจ้า trimmer ตัวนี้นะครับ trimmer เจมาเราตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับ มีเสื้อให้ด้วยมีเสื้อมีกดได้ตั้งความลึกเมื่อกี้ผมก็ตั้งความลึกจากตัวนี้เนี่ยฮะ ตั้งความลึกเมื่อกี้กดลงมานะครับเนี่ยความลึกก็ชนกับตรงนี้ กี้ขาดไปนิดนึงเนี่ยฮะตรงนี้นิดนึงผมก็หมุนตรงนี้มันมีปรับละเอียดนะเจ๋งนะตัวนี้เจ๋งเจมาไม่แพงด้วยเนี่ยที่เป็นที่ผมบอกว่ามีตัวนี้กดได้แต่ถ้าเป็นมือจับเดินมือเนี่ยฮะเนี่ยเดินมือได้เนี่ย ก็ได้นะเนี่ยวันนั้นผมเอาดอกอันนี้ดอกของบอสเขานะครับก็เดินมือได้แต่เดินนานๆมันจะร้อนเพราะเป็นอลูมิเนียมนะครับก็เดินได้ระดับหนึ่งเพราะมีมือยางให้ก็ได้ระดับหนึ่งแต่ถ้านานๆก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยฮะ แต่ให้เครื่องเป็นเครื่องเดียวนะความจริงก็คืออารมณ์ประมาณนี้ ครับขออนุญาตขายของไปด้วยนะท่านจะได้ ตรงนี้ราคาจับต้องได้แล้วงานก็ดีมีปัญหาใน6 เดือนมาเหอะผมก็ดูแลให้เต็มที่ไม่เป็นไร เอาละครับอันนี้เฟรมเดียวก่อนนะครับจริงๆผมทำ2เฟรมอันนี้ก็คือด้านบนนะครับอันนี้ด้านยันขาล่างนะครับด้านขาบนเนี่ยเพราะผมเปิดตรงอย่างที่บอกนะฮะแต่จะมีตรงนะครับโค้งอันนี้ใส่ลูกโดมิโนไปแล้วนะครับเราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้โค้ง เนี่ยที่ผมบอกทำเดือยทำตั้งฉากกับบาเดือยปุ๊บเนี่ยฮะ เจ๋งไหมเนี่ยเจ๋งไหม เดี๋ยวมาตัดรูปอีกทีได้เอียงองศาเนี่ยฮะ เนี่ย อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับแต่ถ้าใครจะไปทำแบบวิธีไหนก็ลองดูนะครับเนี่ยฮะ ทำกับไทยคอมพิวเตอร์ผมพยายามทำให้มีความรู้นะครับช้านิดนึงนะครับแต่ จะได้ความรู้ไปทำงานจริงของผมนะผมเน้นงานจริงไม่ได้งานโชว์ของเราเนี่ยฮะเนี่ยฮะใส่เข้าไป เห็นไหมครับ ไทยคอมพิวเตอร์ไม่เน้นโชว์นะ <laughs> เน้นเอาไปใช้จริงนะครับเพราะว่าเราจำหน่ายเครื่องมือด้วย ขายแล้วต้องทำงานจริงได้เนี่ยฮะเดี๋ยวใส่ไปแล้วผมก็เนี่ยผมอยู่โรงงานมาก่อนเนี่ยมันจะเป็นเครื่องซ้อร่องแว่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 งเข้าไปแล้วมันมีบะอันนึงเป็นเดือยผมจะบอกเขารู้อันนึงเป็นเดือยอันนึงเป็นบ่ามันแทงทีเดียวเข้าไปเลยนะครับเนี่ยฮะ มันแทงทีเดียวเข้าไปแทงเดือยดอกเดียวเลยนะและอันนี้เป็นบ่าแว่ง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 เข้าไปนะแต่นี้เราเสียเวลาทำสองทีมันจะช้าแล้วมันมีโอกาสพลาดได้ด้วยนะครับเดี๋ยว อ่ะอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วเราก็ใส่เข้าไป อ่ะเนี่ยอ่ะ นี่ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะนะฮะโค้ง ปุ๊บอ่ะเห็นไหม เจ๋งเปล่าเนี่ย <laughs> เอาเนี่ยครับ จริงๆผมมีจะทำตัวนี้เดี๋ยวมันมีผมไปเจอที่ใน โต๊ะตัวหนึ่งนะครับโต๊ะแบบเนี้ยครับทรงแบบเนี้ยทรง A แล้วก็มีคล้ายๆขากึ่งเนี่ยไปเจอใน Amazon นะครับแต่อยากจะไม่ห้ามทำจำหน่ายนะครับทำเฉพาะทำถ้าท่านไปเห็นโต๊ะตัวหนึ่งใน Amazon เนี่ยท่านนึกภาพตัวนี้เลยเดี๋ยวยังไม่จบนะเดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปกันนะครับได้เฟรมกลมแล้วถือว่าแบบนี้ หาทำได้ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะครับ ครับผมจะชื่นชอบ DIY เดี๋ยวมีภาคต่อไปนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม